มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวิ่งมาราธอนกันบ้างนะครับสำหรับการแข่งขันวิ่งมาราธอนประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของไทยกรุงเทพมาราธอนครั้งที่ 36 นะครับตอนนี้ก็ได้กำหนดการในการจัดการแข่งขันแล้วนะครับ สมาคมนักวิ่งเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยพลโทสัมพันธ์ยังพกูลนายกสมาคมเชิญชวนนักวิ่งทั่วโลกเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานวิ่งประวัติศาสตร์กรุงเทพมาราธอนครั้งที่ 36 โดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับที่กรุงเทพมหานคร ถือเป็นงานวิ่งเก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยครับเป็นรายการที่นักวิ่งจะได้ชิงถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำหรับกรุงเทพมาราธอนนะครับเริ่มต้นขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2530 จัดต่อเนื่องเป็นประเพณีมาตลอด 36 ปี โดยปีนี้นะครับทางสมาคมได้รับทุกข้อเสนอจาก ข้อเสนอแนะนะครับจากนักวิ่งมาปรับปรุงเพื่อให้การจัดงานมีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในด้านความปลอดภัยความสะดวกและความประทับใจ ไฮไลท์สำคัญในปีนี้นะครับก็ยังเป็นเส้นทางการแข่งขันนะครับจุดปล่อยตัวและเส้นชัยอยู่ที่สนามชัยระหว่างวัดพระศรีรัตนศาสดารามและกระทรวงกลาโหมให้นักวิ่งได้สัมผัสบรรยากาศอันงดงามของเกาะรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้เหรียญรางวัลยังได้มีการดีไซน์พิเศษนะครับในครั้งนี้ออกแบบมาเพื่อสื่อถึงการเปิดประตูต้อนรับนักวิ่งทุกคนให้ก้าวเข้ามาสัมผัสความศิวิไลความสวยงามของกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับนักวิ่งที่สนใจครับสามารถสมัครได้หลายช่องทางทางเว็บไซต์หลักก็คือ bkkmarathon.com นอกจากนี้ก็มีไทยรันรวมไปถึง Go to Race และสามารถสมัครด้วยตัวเองได้นะครับที่สมาคมมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์นะครับสำหรับการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่เก่าแก่ที่สุดของไทยกันนะครับ
ค่ะก็บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ก็มีวัดวาอารามราชวังที่สวยงามนะคะก็เชื่อว่า
ครับ
จะได้รับความสนใจจากนักวิ่งชาวต่างชาติเยอะทีเดียว
ปล่อยตัวกันช่วงกลางดึกแล้วกันก่อนฟ้าสางนะครับ
ค่ะ อ๋อแสงสียังมี
พอเข้าเส้นชัยเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อนมากก็เป็น
ค่ะ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมอยู่แล้วสำหรับการจัดการแข่งขันมาราธอนในบ้านเรารวมถึงในหลายๆประเทศนะครับ